วัยรุ่นวัยทำงานเนี่ยส่วนใหญ่ที่มาบ่นกัน แล้วก็เป็นโรคที่มาหาที่ศูนย์บริการสาธารณสุขของผมเนี่ย
ค่ะ
เยอะรองมาจากโรคหวัด ก็คือปัญหาของการที่นั่งทำงานนานๆแล้วปวดเมื่อย
เหรอคะ อ้าวถ้างั้นก็เหมือนกันเลยค่ะ
เป็นไหม
โอ้โฮไม่อยากจะเหลาเลยนะคะนี่ใช้ศัพท์วัยรุ่นเลยนะ <chuckles> เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยด้วยตั้งแต่ปีที่แล้วนะคะทั้งแจนเองแล้วก็เพื่อนๆเองอะค่ะก็ได้ทำงานอยู่ที่บ้านเป็นส่วนใหญ่เลย work from home ค่ะแล้วเราก็พอเรามากินข้าวกันเนาะเราก็มาคุยกันว่าเฮ้ยปวดไหมเหมือนกันหรือเปล่าเพราะว่าเริ่มมีเขาเรียกว่าอาการปวดบ่าปวดไหล่ปวดคอค่ะเราเนี่ยแค่อยู่บ้านแล้วก็ทำงาน
<laughs> ว่ายังไงอ่ะเออ ครับ ครับ อ่า ฮะ ครับ อ่า
เราไม่ได้ไปยกของหรือว่าเราไม่ได้ไปแบกหามอะไรเลย
เออจริง
เอ๊ะแล้วทำไมเราถึงปวดขนาดนี้อะค่ะ
อืม
ไม่ทราบว่าสาเหตุจากการทำงานของเราหรือเปล่าหรือว่ามันเกิดจากอะไรคะพี่หมอ
ครับ คือโรคพวกนี้มันเป็นโรคที่อยู่ในกลุ่มของออฟฟิศซินโดรมปวดหลังปวดคอปวดไหล่บางคนก็ลามไปถึงไมเกรนโรคเครียดนะครับหรือนิ้วล็อกนะครับเกิดจากการนั่งทำงานนานๆโดยที่ไม่ค่อยได้เปลี่ยนท่าไม่ค่อยได้ขยับแล้วยิ่งนั่งยิ่งอะไรยิ่งกิน
อ๋อ ค่ะ ค่ะ อืม ใช่เลย
พอยิ่งกินเยอะๆไม่ออกกำลังกาย
ค่ะ
น้ำหนักครับน้ำหนักของตัวเราเองนี่แหละครับทำร้ายตัวเองครับคือข้อต่อแต่ละข้อเนี่ยมันจะมีเขาเรียกว่าน้ำหล่อลื่นข้อนะครับซึ่งข้อต่อแต่ละข้อพอมีน้ำหล่อลื่นปุ๊บเนี่ยแล้วถ้าเราน้ำหนักหรือแบกรับน้ำหนักมากขึ้นเนี่ยผิวในข้อผิวข้อข้อต่อระหว่างนี้หรือน้ำในข้อเนี่ยมันสึกได้
ค่ะ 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 อืม
พอมันสึกมากๆมันก็จะไปสามารถกดทับในข้อที่ผมบอกแต่ละข้อเนี่ยนะครับมันมีเส้นประสาทเชื่อมผ่านอยู่ด้วย
ค่ะ ค่ะ
ถ้าพอน้ำหล่อเลี้ยงมันน้อยหรือว่าผิวข้อมันสึก มันก็สามารถไปกดทับเส้นประสาทได้และยิ่งบางคนยกแบกหามของหนักๆแล้วทำให้ท่าตัวเองผิดพอผิดท่าปุ๊บกระดูกออกนอกแนวพอออกนอกแนวเส้นประสาทยังอยู่นี่
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
กลายเป็นกระดูกทับเส้นประสาท ก็เลยไปปวดร้าวที่ปลายแขนหรือปลายขาแล้วแต่ตำแหน่ง
อ๋อ
นะครับอันนี้ก็อันตรายเพราะว่าถ้าเป็นเยอะๆแค่ไปกายภาพฝังเข็ม
ค่ะ ค่ะ
ไม่หายครับแต่ต้องไปผ่าตัดเลย